สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องมือ AI สุดเจ๋งใน Canva ที่ชื่อว่า AI Code for Me และวันนี้เราจะใช้ CANVA AI Code for Me สร้างเกมคณิตคิดเร็ว ที่ให้เด็กๆได้ฝึกบวกเลขแข่งกับเวลา และที่พิเศษคือเราใช้ ChatGPT ช่วยคิดคำสั่งพร้อม ให้ AI สร้างเกมให้อัตโนมัติเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องล็อกอินเข้า Canva ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกดเข้าไปที่ CANVA AI กดเลือก Code for Me AI Code for Me เป็นฟีเจอร์ใหม่ใน Canva นะคะ ที่เราสามารถพิมพ์แค่คำสั่งภาษาอังกฤษง่ายๆ มันก็จะสร้างเป็นโค้ด HTML และ JavaScript ให้กับเรา พร้อมแสดงผลเป็นเกมและเครื่องมือแบบโต้ตอบได้ทันทีค่ะ สามารถสร้างได้ทั้งเกมคณิต เกมจับคู่ เกมตอบคำถาม และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะให้ ChatGPT นะคะช่วยคิดพรอมให้กับเรานะคะ โดยเราจะเข้า ChatGPT ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจะมีช่องที่เขียนว่าถามอะไรก็ได้นะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งลงไปตรงนี้นะคะ โดยพิมพ์ว่า ช่วยคิดพรอมที่นำไปใช้กับ AI Code for Me ในโปรแกรม Canva เพื่อสร้างเกมคณิตคิดเร็วค่ะ จากนั้นกด Enter หรือลูกศรนะคะ และคัดลอกพรอมได้เลยค่ะ ให้เลือกคลิกขวานะคะ แล้วก็คัดลอก จากนั้นนะคะเราจะกลับไปที่ Canva นะคะ ตรง AI Code for Me ค่ะ แล้วก็จะคลิกขวาแล้วก็วางลงไปเลยนะคะ จากนั้นกด generate code นะคะ รอสักครู่ AI จะ generate นะคะ โค้ดเป็น HTML และ JavaScript ให้กับเรานะคะ เมื่อเสร็จนะคะก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างตัวอย่างเกมมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อลองเล่นดูแล้วนะคะ ก็หากเราตอบถูกนะคะ ก็จะเฉลยขึ้นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราตอบผิดนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นแนะนำคำตอบที่ถูกต้องให้ค่ะ หากต้องการจะดูโค้ดที่ AI สร้างให้ สามารถกดที่ Show Code ก็จะขึ้นเป็นโค้ดมาให้ค่ะ หรือกดที่ Use in a Design เพื่อนำเกมไปใส่ใน Canva Page หรือนำไปฝังบนเว็บไซต์ Google Sites หรือใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมใส่ปกใส่หัวข้อ ใส่คำแนะนำหรือปุ่มเริ่มเกมก็ตกแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างเกมการศึกษาง่ายๆ โดยใช้ ChatGPT ช่วยคิดพร้อมสำหรับ Canva AI for Me สร้างเป็นเกมคณิตคิดเร็ว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ หากหน้าจอ Canva ของบางท่านขึ้นเป็นภาษาไทย ก็สามารถเลือกใช้พร้อมที่เป็นภาษาไทยใน ChatGPT ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างเกมการศึกษาโดยใช้พร้อมที่เป็นภาษาไทย ลองสร้างเกมวิชาอื่น ๆ ดูบ้างนะคะ เราสามารถสร้างเกมการศึกษาวิชาอื่น ๆ ในรูปแบบต่าง ๆ ได้อีกมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น เกมจับคู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เราก็จะลองเล่นดูนะคะ โดยการลากรูปภาพของสัตว์นะคะ ให้เข้าไปอยู่ในกรอบคำตอบค่ะ ตัวอย่างเกมจับคู่อาหาร 5 หมู่ ก็จะเป็นการลากรูปภาพไปใส่ในหมู่อาหารเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถทำเป็นเกมตอบคำถาม ตัวอย่างเช่น เกมตอบคำถามคำนามในวิชาภาษาไทย เราสามารถใช้ ChatGPT คิดพร้อมรูปแบบของเกมตามที่เราต้องการ รวมถึงสามารถเลือกวิชาและระดับชั้นของผู้เรียนได้ด้วยค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ และบอกต่อให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอถัดไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ